ผมจะไม่หนีไปไหน ผมจะสู้ เพราะนี่คือทีมของผม คนเล็ก หัวใจโต ฮาวี่ เอลเลียต สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าณตอนนี้นะครับ แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกณตอนนี้ผมมั่นใจแบบสุดๆนะครับว่า แน่นอนทุกๆคนจะต้องมีความสุข มองไปทางไหนนะครับก็คงจะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะครับเพราะว่าผลงานของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งก็เป็นสโมสรที่พวกเรารักเนี่ย เรียกได้ว่าผลงานเข้าตามากๆนะครับท่านผู้ชมในฤดูกาลนี้นะครับภายใต้การคุมทัพของผู้จัดการทีมคนเก่งของพวกเราอย่างกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะฮะผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลซึ่งก็ลงเล่นในฟุตบอลถ้วยใหญ่ ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราลงเล่นไปเจ็ดนะครับท่านผู้ชมในค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะเราก็สามารถที่จะเอาชนะผู้มาเยือนนะครับจากเมืองน้ำหอมอย่างทีมลิวไปได้นะครับท่านผู้ชมต่อหน้าแฟนบอลของพวกเราสองประตูต่อหนึ่งมันส่งผลให้ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับลงเล่นไปเจ็ดเก็บได้สามคะแนนเต็มนะครับนะทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับเรียกได้ว่าไม่แพ้ใครเลยนะฮะสำหรับถ้วยใบนี้หลายๆคนนะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะเมื่อเราได้ยินแบบนี้ ผมนะครับซึ่งก็เป็นแฟนคลับของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็โคตรที่จะภูมิใจและก็ดีใจมากๆนะครับมันมีความรู้สึกที่มีความสุขและก็ปลื้มปริ่มมากๆนะครับถึงแม้ว่า จุดหมายปลายทางจุดจบนะครับของการแย่งชิงนะฮะความยิ่งใหญ่ในถ้วยใบนี้ยังไม่จบนะครับยังไม่มีบทสรุปว่าทีมใดจะประสบความสำเร็จได้แชมป์ในฤดูกาลนี้แต่นะฮะด้วยผลงานนะครับที่มันการันตีนะครับที่มันชัดเจนมากๆเจ็ดเกมยี่สิบเอ็ดคะแนนเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบสุดๆนะครับผมเนี่ยโคตรที่จะภูมิใจเลยนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะฮะนอกจากตารางคะแนนในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรากรุยทางเข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องไปเหนื่อยไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะฮะในการลุ้นเข้ารอบเราสามารถที่จะก้าวเข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบสมความภาคภูมินะฮะท่านผู้ชมครับถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมแบบสุดๆนอกจาก ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับในตารางคะแนนในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกท่านผู้ชมครับนะครับเราผ่านมาแล้วนะฮะครึ่งทางมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมณตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับท่านผู้ชมครับในตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับเรามีอยู่ห้าสิบคะแนนนะครับแล้วก็ทิ้งห่างรองจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ถึงหกคะแนนนะครับพวกเขามีอยู่สี่สิบสี่คะแนนและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชม พวกเรานะฮะ เล่นน้อยกว่าพวกเขาอยู่หนึ่งนัดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่คือความยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมมันมีโอกาสที่สูงมากๆนะครับที่หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับมาครอบครองได้ในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่ามันเป็นไปในแนวทางที่แบบยอดเยี่ยมจริงๆนะครับนอกจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วฟุตบอล เอฟ เอ คัพเราก็ยังมีโอกาสเราเข้าไปเล่นในรอบที่สามได้แล้วและฟุตบอลคาราบาวคัพนะฮะท่านผู้ชมในฤดูกาลนี้เราก็นัดแรกเราอาจจะแพ้ให้กับทางฝั่งของสเปอร์แต่ในนัดที่สองเราเชื่อว่าเรายังมีโอกาสที่จะแซงเอาชนะพวกเขาได้นะครับเท่ากับว่าในฤดูกาลนี้เรายังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์อยู่ถึงสี่แชมป์นะครับท่านผู้ชมโอ้โหฟังแล้วหัวใจมันพองโตนะครับมันมีความสุขเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมสำหรับผลงานของทีมที่พวกเรารักกันยังไงเราก็เชียร์กันต่อไปเนาะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับบทสรุปนะฮะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะฮะเราก็ เราก็รับได้เราก็มีความสุขทุกอย่างแหละนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่คือหน้าฉากนะตอนนี้มันหอมหวนหอมหวานอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้ว แต่หลังฉากนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าหลังฉากเนี่ยนะฮะกว่าที่ผลงานของลิเวอร์พูลของพวกเราจะยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับมันล้วนแล้วนะครับแต่จะต้องนะฮะทุกส่วนทุกๆฝ่ายนะครับจะต้องร่วมไม้ร่วมมือแสดงสปิริตความเป็นหนึ่งเดียวนะครับในการทำงานหนักไล่เลียงตั้งแต่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตทีมงานสตาฟโค้ชนะฮะแล้วก็คนที่ทำงานเบื้องหลังให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราทุกภาคทุกส่วนนะครับท่านผู้ชมครับไล่ตั้งแต่ฟันเฟืองเล็กๆนะครับจนไปถึงฟันเฟืองที่มันมีความสำคัญในระดับบริหารนะฮะท่านผู้ชมผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะทำงานหนักและก็ฟันเฟืองชิ้นสำคัญก็คือนักเตะของพวกเรานั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่า เบื้องหลังนะฮะในการ เล่นให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราผมเชื่อว่า ไม่ง่ายนะฮะในการเป็นนักเตะให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลเพราะแน่นอนนะครับสโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่มันยาวนานมากๆนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะฮะแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกนะครับก็คงจะต้องตั้งความหวังสูงมากๆสำหรับนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราใครก็ตามนะครับที่มาสวมเสื้อให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลผมเชื่อว่านะครับแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทุกคนก็คงจะต้องคาดหวังในตัวพวกเขานะฮะท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเมื่อมันมีความคาดหวังแน่นอนแหละพวกเขาย่อมมีความกดดันนะฮะในการที่จะลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา ฉะนั้นแล้วนะครับหยาดเหงื่อนะฮะความพ่ายแพ้การทำงานหนักการโชว์ฟอร์มนะครับที่ดีและก็ไม่ดีนะครับมันก็ส่งผลนะครับต่อนักเตะของพวกเรานะฮะท่านผู้ชมครับแน่นอนนะฮะผมเคยเล่าไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของดาร์วินนูนเยสนะฮะท่านผู้ชมครับเขาเปิดฉากกับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเบ็ดยอดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเอาไปเอามาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมันกลับฟอร์มของเขามันกลับไม่ได้เป็นดั่งใจอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมชีวิตจริงมันยิ่งกว่านิยายมันเหมือนกับว่ามีใครมาเขียนบทละครนะฮะมีใครมากำหนดไว้ว่าให้ดาร์วินนูนเยสลงมายิงในนัดที่ผ่านมานะครับที่พวกเราเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดซึ่งสามคะแนนนะครับในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บในนาทีบาปนะครับท่านผู้ชมดาร์วินนูนเยสยิงเบิ้ลสองนะครับมันเหมือนกับว่ามีใครเขียนนะฮะสคริปต์ไว้แล้วว่าดาร์วินนูนเยสนะฮะจะต้องลงมายิงในช่วงท้ายเกมซึ่งแน่นอนเจ้าตัวก็รอคอยประตูนะครับในการลงเล่นในให้กับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรามายาวนานแสนนานมากๆแล้วมันก็มาทำได้ในนัดนี้นะครับท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับฟอร์มการเล่นของดาร์วินนูนเยสผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคอปหลายๆคนก็คงจะเอาใจช่วยนะฮะให้กำลังใจดาร์วินนูนเยสคอยสนับสนุนคอยหนุนหลังนะฮะว่าเมื่อไหร่ดาร์วินนูนเยสจะยิงให้กับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราได้สักทีแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ทำสำเร็จเหมือนกับว่าเขาได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างนะครับความกดดันก้อนอันมหาศาลที่มันถาโถมก็ใส่ตัวเขาเขาได้ยกมันออกไปนะฮะสำหรับตัวของดาร์วินนูนเยสนี่คือนะครับเบื้องหลังที่นักเตะของพวกเรานะครับเรียกได้ว่าต่อสู้ฝ่าฟันมานะครับในสังเวียนของ ผืนสนามหญ้าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่ามันไม่ง่ายนะฮะและก็สิ่งที่พวกเขาแสดงออกนะฮะท่านผู้ชมสีหน้าแววตาความมุ่งมั่นของพวกเขานะฮะเวลาที่พวกเขาชนะพวกเขาดีใจนะครับเวลาที่พวกเขาทำผลงานไม่ดีพวกเขานะฮะก็เก็บอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่นะครับความผิดหวังต่างๆมันก็ออกมานะฮะผ่านสีหน้าและก็แววตาของนักเตะของพวกเราได้หลายคนนะครับแน่นอนนะครับพวกเราที่เป็นแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกก็คงจะซึมซับได้นะฮะก็คงจะรับรู้ได้ในเรื่องของอารมณ์นะฮะที่ นักเตะของพวกเรารวมถึงนะฮะสโมสรของพวกเรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนั้นนะครับท่านผู้ชมนอกจากเรื่องราวของดาร์วินนูนเยสแล้วนะครับและอีกคนหนึ่งซึ่งผมก็รู้สึกประทับใจมากๆแน่นอนผมประทับใจทุกคนนะครับนะเรื่องราวของทุกคนนักเตะของทุกคนของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยมันเป็นสุดยอดแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมที่เราได้เห็นนะฮะมันเป็นก้อนแห่งพลังบวกนะครับก้อนของเขาเรียกว่าแห่งแห่งการต่อสู้นะครับแห่งการดิ้นรนนะครับเพื่อที่จะมีชีวิตรอดเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเมื่อเราได้เห็นเมื่อเราได้ดูแล้วเราก็ได้รับแรงบันดาลใจนะฮะส่งต่อมาถึงพวกเราแบบเต็มๆนะฮะแน่นอนอีกคนนึงนะครับก็คือไอ้หนู ทางฝั่งของฮาร์วี่ เอลเลียตนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับแน่นอนนักเตะรายนี้นะครับย้ายมาจากทางฝั่งของฟูแล่มนะฮะ ตั้งแต่ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะครับท่านผู้ชมครับและก็มาสวมเสื้อให้กับหงแดงลิเวอร์พูลไอ้หนูนักเตะรายนี้นะครับได้รับการคาดการณ์ว่าจะเป็นนักเตะแห่งอนาคตนะครับก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่นะฮะหลายๆคนที่ร่วงโรยและก็ลาทีมไปนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับเขาก็ดูดีมีชาติตระกูลมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมครับนะแต่ในฤดูกาลนี้นะครับเขาได้รับอาการบาดเจ็บหนักเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมก็คือกระดูกหลังเท้าแตกนะฮะต้องพักนะฮะถึงสามเดือนกันเลยทีเดียวแน่นอนเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังมาดีมากๆสำหรับดาร์วินนูนเยสก็ดูอาโทษทีครับสำหรับทางฝั่งของฮาร์วี่ เอลเลียตดูเหมือนว่าในฤดูกาลนี้นะครับเขาก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นเขาเรียกว่า จะอ่าคณะว่ามีส่วนในการช่วยสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลนำพาความสำเร็จมาสู่ทีมนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลที่ เขาคิดว่าเขาน่าจะก้าวขึ้นมานะครับท่านผู้ชมยกระดับฝีเท้าขึ้นมาแล้วก็ช่วยหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราได้มากนะครับในฤดูกาลนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาก็ได้รับการบาดเจ็บไปนะครับในช่วงสามเดือนนะฮะท่านผู้ชมผมก็เชื่อว่าแน่นอนละมันก็จะเป็นสามเดือนแห่งความทรมานเนาะท่านผู้ชมถ้าใครที่เคยเล่นฟุตบอลแล้วได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมันทุกข์มันทุกข์ทนทรมานนะครับในการที่จะนั่งดูนั่งรอคอยนะครับว่าเมื่อไหร่ร่างกายของเราจะกลับมาหายดีหายขาดและก็จะมีโอกาสในการลงฝึกซ้อมแล้วก็มีโอกาสลงในการแข่งขันนะครับช่วงระยะเวลานะฮะ ในการรอคอยนะครับในในการรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับแล้วก็เรียกความฟิตกลับมาเนี่ยอย่างที่โค้ชทวนบอกมันเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานอย่างแน่นอนผมก็เชื่อว่าทางฝั่งของไอ้หนูฮาวิเอเลียตของพวกเราก็คงจะเข้าใจดีนะครับในสถานการณ์ของตัวเองนะครับนะแต่ไอ้หนูคนนี้นะครับกลับไม่ยอมแพ้นะครับท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ตัวเล็กนะครับแต่ว่าหัวใจนี่โตเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็รักษาตัวเองนะครับเรียกได้ว่าด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธานะฮะแล้วเขาก็สามารถที่กลับมาได้นะฮะท่านผู้ชมกลับมาฟิตสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมและเขาก็กลับมาลงเล่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะฮะในเกม เอฟ เอ Cup นะครับที่พวกเราเอาชนะแอคเทลิงตันไปได้นะครับท่านผู้ชมดาวอาทางฝั่งของฮาวิเอเลียตนะครับก็อยู่ใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการกลับมาในรอบ สาม เดือนของเขานะฮะเขาก็ ทำได้ดีพอสมควรนะครับในการกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของข่าวคราวของเขาเนี่ยนะฮะอย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะยาวนานมากๆนะครับและก็ไม่มีโอกาสได้ลงสนามช่วยสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเลยนะฮะสำนักข่าวต่างๆก็เลยเอาข่าวเขาไปเล่นไปเขียนไปพาดหัวนะฮะเรียกได้ว่าตีข่าวกันแบบสนุกขายข่าวกันแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวว่าฮาร์วี่ เอลเลียตนะครับจะถูกขายออกจากสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งก็มีหลายทีมมากๆนะครับที่ให้ความสนใจลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะขายนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับส่วนเจ้าตัวนั้นบอกว่านะครับผมไม่คิดที่จะย้ายไปไหนนะครับนี่คือสโมสรของผมนะฮะผมเป็นแฟนสโมสรแห่งนี้เรากำลังไปได้ดีนะครับผมเข้าใจข่าวลือที่เกิดขึ้นและคุณก็ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับผมได้คุยกับผู้จัดการทีมแล้วนะครับผมก็ได้ทราบถึงสถานการณ์ของผมถ้าผมไปตั้งคำถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้ลงนะครับผมคงโง่มากๆนะครับ ผมก็แค่เฝ้ารอโอกาสจะสิบนาทีหรือสี่สิบห้านาทีอย่างวันนี้นะครับ ผมก็ ต้องรอนะฮะแน่นอนผมเจ็บเกือบสามเดือนนะครับมันก็คงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะนี่คือคำพูดนะครับล่าสุดของไอ้หนูนะฮะฮาร์วี่ เอลเลียตนะครับที่แสดงความมั่นใจแบบสุดๆนะครับว่าเขาไม่เคยคิดที่จะย้ายไปไหนนะฮะนี่คือสโมสรของเขานะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นความฝันเป้าหมายสูงสุดของเขาเขาได้มาสวมเสื้อให้กับสโมสรในฝันของเขาแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่นะฮะสถานการณ์จะเป็นยังไงเขาจะสู้นะครับสู้ไปให้สุดนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห นี่คือทัศนคตินะครับของนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราที่มันยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับที่มันส่งออกผ่านออกมาทางคำพูดผ่านออกมาทางสีหน้าและก็แววตาและก็ความคิดของเขามันยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะซึ่งนะครับนะสองนัดล่าสุดของเขาเนี่ยถือว่าเขามีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับประสบชัยชนะได้นะครับโดยเฉพาะในนัดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแน่นอนประตูที่เรายิงได้นะครับในนาทีที่เรียกว่า เก้าสิบ บวกหนึ่งนะครับเขาก็แทงบอลนะฮะต่อให้กับทางฝั่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลหลุดเข้าไปในพื้นที่ assist zone แล้วเทรนต์ก็หักนะฮะผ่านหน้าประตูไปให้กับทางฝั่งของดาร์วินนูนเยสเข้าไปยิงประตูนะครับทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรายิงประตูนะครับในช่วงท้ายเกมแล้วก็เจ้าตัวนะครับในลูกที่สองก็มีส่วนร่วมในการที่จะได้ประตูที่สองโดยเจ้าตัวก็เลี้ยงบอลนะครับแล้วก็ส่งไปให้กับทางฝั่งของดาร์วินนูนเยส assist แบบสวยๆให้กับทางฝั่งของดาร์วินนูนเยสได้ยิงประตูเป็นประตูที่สองนะครับโอ้โหแม่เจ้ามันสุดจริงๆนะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของไอ้หนูฮาวี่ เอลเลียตนะครับท่านผู้ชม แต่นะฮะ หลายคนนะครับที่เป็นแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปก็ยังมีความเคลือบแคลงแล้วก็สงสัยในความเร็วของฮาวี่ เอลเลียตนะครับบอกว่าไอ้หนูรายนี้นะฮะเล่นกองหน้าไม่ได้เพราะขาดในเรื่องของความเร็วนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับก็น่าจะเห็นนะครับในวิธีการใช้งานของไอ้หนูเอเลียตก็เลยจับลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเขาสามารถเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลขแปดและก็หมายเลขสิบได้ด้วยนะครับ ซึ่งในตำแหน่งของเขานะครับในสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเขามักจะมาช่วยนะครับทางด้านขวานะฮะทางฝั่งของเทรนต์หรือคอนเนอร์แบดลีย์นะครับรวมถึงการช่วยทางฝั่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนการเล่นร่วมกันกับไอดอลของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเกินคาดเกินฝันมากๆนะครับทำให้นะฮะการมาช่วยทางฝั่งของโมซาลาห์นะครับในการ ทำให้โมซาลาห์เนี่ยป้อนบอลให้กับทางฝั่งของโมซาลาห์รวมถึงนะครับแทงบอลทะลุทะลวงนะครับไปให้กับกองหน้าหรือไปให้กับตัวเติมเกมนะครับซึ่งในนัดที่พวกเราเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเขาก็แทงบอลทะลุไปให้กับทางฝั่งของเทรนต์ได้วิ่งเข้าไปนะครับตบกลับให้กับทางฝั่งของดาร์วินนูนเยสซึ่งแน่นอนนะครับความเร็วของเขาอาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมทักษะนะฮะไอ้หนูรายนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆทั้งในเรื่องของการยิงประตูทั้งในเรื่องของการเซนบอลนะฮะท่านผู้ชมครับจังหวะไหนควรแทงจังหวะไหนควรเปิดจังหวะไหนควรยิงนะครับและที่สำคัญการยืนตำแหน่งของเขานะฮะเรียกได้ว่าไปยืนถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินนะครับเขารู้ว่าเมื่อบอลมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมและเขาจะแทงบอลไปที่ตรงนี้แล้วทีมก็จะได้เปรียบ แล้วมันก็นำมาซึ่งประตูนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเขามีส่วนร่วมถือว่ามี Impact ต่อเกมที่มันมีความกดดันสูงมากๆที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้จะต้องชนะให้ได้นะครับและก็เวลามันก็งวดเข้ามาจะหมดเวลาแล้วนะครับเรียกได้ว่าความกดดันมันถาโถมเข้าใส่สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราในนัดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดแต่นักเตะรายนี้อายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีแต่เขาสามารถที่จะควบคุมสติอารมณ์ของเขานะฮะท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่านิ่งเกินอายุเหลือเกินและเขาก็สร้าง Impact ต่อเกมอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วนะฮะทำให้เกมของลิเวอร์พูลของเราพลิกกลับมาเก็บสามแต้มได้นะฮะทั้งลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองด้วยและก็ในนัดล่าสุดนะครับเขาก็ยิงประตูได้ด้วยนี่มันคือความยอดเยี่ยมของไอ้หนูนักเตะรายนี้นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนต้องยกความดีความชอบให้กับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตที่ใช้งานเขาได้อย่างถูกต้องผมยกฉายาให้เขาเลยนะครับเป็นคนเล็กหัวใจโต